ท่านจะเลี้ยวซ้ายอาจจะเจอทุจริตคอร์รัปชันแต่ถ้าท่านเลี้ยวมาทางเพื่อไทยท่านจะได้เชนยศชนันวงศ์สวัสดิ์เป็นนายกรัฐมนตรี
เพื่อไทยทำได้ว่าโอ้โอ้โอ้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่ว่าโอ้โอ้โอ้เลือกพรรคเพื่อไทยสร้างสังคมไทยที่เป็นไปได้ เพราะเพื่อไทยทำได้
นโยบายการแก้ไขปัญหาหนี้สินเอาไม่เอา เราจะแก้ไขหนี้สินนอกระบบให้ท่านเตรียมวงเงินให้คนละ 50,000 50,000 50,000 ประกันกำไรสินค้าเกษตรที่ 30% ให้เกษตรกรทุกคนนโยบายเศรษฐีเงินล้านวันละ9คนหลายคนถกเถียงกันครับผมไปดีเบตมาหลายเวทีหลายพรรคการเมืองกลัวนโยบายนี้ขนาดเลยเขาว่ามันจะเป็นการแจกนักล้ำไปก้าล้านหนึ่งผมบอกล้านหนึ่งเนี่ยนะมันเป็นการลงทุนด้วยการสร้างแรงจูงใจให้ท่านได้ลุ้นโชควันละ1ล้านบาทนโยบายนี้เป็นการสร้างรายได้ให้รัฐนับแสนล้านบาทคนไหนอยากได้ล้านหนึ่งเนี่ยยกมือให้ดูหน่อยเถอะ โอกาสอยู่ในมือท่านครับเดินหน้าเพื่อไทยยกจังหวัดแดงกันทั้งจังหวัดแดงทั้งแผ่นดินครับขอบคุณครับ
สังคมไทยที่เป็นไปได้ เพราะเพื่อไทยทำได้
พี่น้องเราต้องการแก้ไขปัญหาเรื่องของยาเสพติดคอร์รัปชันเพื่อไทยยืนยันทั้งยาเสพติดทั้งทุนเทาทั้งคอร์รัปชันทั้งคอลเซ็นเตอร์ไม่จบไม่เลิกเราจะเดินหน้าเอาชัยชนะกับเรื่องพวกนี้ให้ได้และกลไกที่สำคัญที่สุดในการแก้ไขปัญหานี้คือเทคโนโลยีเราจะต้องเอาเทคโนโลยีเข้ามาจับว่าคนโกงมันอยู่ตรงไหนแต่สิ่งที่ผมพูดวันนี้สุดท้ายมันจะพิสูจน์หลังการเลือกตั้งวันที่8 กุมภาพันธ์ตัดสินใจแล้วว่าจะเลือกเพื่อไทยหมายเลข9ส่งเสียงโห่ร้องดังๆครับ ขอบคุณมากครับ
เราจะสร้างโอกาสให้พี่น้องไทยได้มีชีวิตที่ดีกว่านี้ ทุกคะแนนที่มีจะเป็นตัวชี้ประเทศไทย
วันนี้หลานทักษิณเชนยศชนันจะมาประกาศชัยชนะกับความยากจนวันที่8 กุมภาพันธ์มันเป็นตัวเลือกที่สำคัญกับการเดินหน้าประเทศไทยท่านจะเลี้ยวซ้ายอาจจะเจอทุจริตคอร์รัปชันแต่ถ้าท่านเลี้ยวมาทางเพื่อไทยท่านจะได้เชนยศชนันวงศ์สวัสดิ์เป็นนายกรัฐมนตรีเชนจะนำประเทศไปสู่ความศิวิไลซ์ผมขอเสียงเป็นครั้งสุดท้ายว่าพี่น้องประชาชนจังหวัดเชียงรายยังคงมีหัวใจสีแดงใช่ไม่ใช่พี่น้อง พร้อมเดินไปกับเพื่อไทยใช่ไม่ใช่ พร้อมแล้วกาเพื่อไทยทั้งสองบัตรสองใบใช่ไม่ใช่ วันที่8 กุมภาพันธ์เข้าคูหาเลือกเพื่อไทยเท่านั้นครับ